เอ็กซ์
พอซื้อขึ้นมากลูกก็ถามไปแล้ว
กระจกดู สี่แปดแน่ เอาสุ่มเด้อเอาสุ่มไว้หกตัว
เอาสุ่ม
แปดหกสี่แปดนะเอาแปดหกสี่แปด เออหกสี่แปด
เอาสุ่มเอาสุ่มไอ้ ไอ้สิบสามให้แน่
เลขงูสิงมีอยู่
บ้าบ่ มีแต่เหล็กหน้า
อะไรอีหยังเกาะ
งูเห่าดิ
ทะเบียนรถอีหยังเกาะ
แปดหกสี่แปด
แปดหกสี่แปด
เอาสุ่มเลขงูเห่านำ เอาสุ่มเลขงูเห่าเลขยัง
รับ
แปด
รับสองเจ็ดสอง
แปดหกสี่แปด
เอาเจ็ดสอง สุ่มเจ็ดสองนำ
เอาแปดหกสี่แปดเอาเลขสี่สี่โต้ให้แน่ แปดหกสี่แปดเลขสี่โต้
งูเห็นงูดิ
อ่าดิสเมียว
ฮะ
เมียวเมียว เราอยากว่าวแห้งนี่หานหาพันกี่ซะเมียว อยู่หนาฮะดิซะเมียว นี่นี่นี่ พี่แต่อยากหล่อเอลิซะเมียว
เลาะบ่
อืม
รอนี่ว่าผ่านนี่ว่า
ห่านคือกลัวบ่จักนะว่ามันมีเสื้อผ้านำใด
จะเลย แต่อ่ะ
เออรอนี่ก็ได้ถ้าจะมาแวะ
เอาแต่ เอาไหมลูกเงินนะเอาไหมลูกเงินเงินนะ
เงินแล้วสี่ร้อยล้าน
เอาลูกอ่ะ
ว่าจะว่าสิผ่านว่าว่าจะไป
เอาเลย
ซื้ออันนั้นก็ได้บ่ซื้อสี่แปดก็หกสี่แปดก็ได้บ่
พุ่น ยังก่อนรอใหม่ต้องหาเขียนหรอ
แปดหกสี่แปด
แปดหกสี่แปดเอาเลขสี่โต้ให้แน่
โอ้ยนี่นอนลูกเอ้ย
ซื้อบ่ได้ทำได้พอพอถึงบ่พอถึงแล้ว
เอาไหมลูกคุณทอน
เอาเอาเอาสี่แปดให้ในนะสองพันกีบอะ
เลขสองโตบอก
แมน
อืมก็ทำมาไปไป
พากันซื้อเลขพี่น้องเลย
ยังไงก็ต้องรวยวันนี้
สุ่มสุ่มไป สุ่มเอาแปดหกสี่แปดตัวเดียวก็ได้
แปดหกสี่แปดซุ่มให้แน่นี่ ตัวนี้
เอาเฮ้ยอะเดี๋ยวจะรวยน้ำข่อย
บอ
แปดหกสี่แปดเอาเลขสี่โต้
เลขสี่โต
แล้วก็เอาเลขนางตา
ตัวเท่าไรสี่ตัว
เอาสองพัน
ตัวละสองพันบ่
เอาสองพันเอาเอาแค่ สองพันเอาแค่เลขสี่โต้แต่สองพัน
สบายดีพี่น้อง
กระเป๋าแบนตอนนี้ต้องมือแรงเออมือแรงมืออื่นต้องกระเป๋าหนากว่านี้
เมียขูดมืดบ่
เมียขูดเบิดเมียขูดไปหมื่นหนึ่งพี่น้องเมื่อกี้
อืม มืดเลยบ่
อืม เอาไปซื้อเครื่องพี่น้องนะ
โอ้เจ็บเจ็บขาดิ
แปดหกสี่แปดตัว
คุณบ่อยบอก ไปเงินทองเตรียมรวยเลย
เลขสี่โต้หนึ่งพันขีก็ได้หาล้านกีบสองโต้กับสิบล้านเอาสนิกับพ่อ
ป้าสำเนียงมึงได้สิบล้านเนี่ย
เอาสนิกับพ่อ
สำเนียงมึงได้สิบล้านมือนี่
ซื้อหกตัวมันรวยรวยไวโพด
ข้างๆนี่เสื้อผ้าลายเด้อสำเนียงนี่
หากบ่อยากมันบ่เป็นตาเขาปานใดเนาะ
กระเป๋ากันนะงามงามงาม
บ่
มันเบิ่งบ่อาตา
ยางหาพันกีบ
มันเบิ่งบ่อาตาที่เฮาเขาตัว
ห่านยางหาพันกีบตะกี้ยางสามพันได้น่ะมันเป็นหาพันนี่หาเขาเจ้าเปลี่ยนใหม่เงินมันขึ้นนี่
อืม เฮาบ่ได้จิ้มแขวแล้วเด้เฮาบัดแต่กินข้าวยังเสียวฟันอยู่ กินบัดจิ้มแขวเป็นบัดหนึ่งบัดเดียวเลยบัดเดียวเดือนภายในเดือนเดียวเลยนะ
อืมมันแดงปีนี้เบิดปีเลยอืมก็กินยังบ่ได้จิ้มนะ
มันเป็นว่า แฮงบู แฮงบูไปเรื่อยๆแฮงจิ้มแฮงบู
อืม
ย่างหกพันน่ะก็เครื่องลายได้ คือบ่ไปย่างหกพัน
หักหักถือกว่าทางเฮาเนาะ
อยู่ไสเถา
ย่างหกพันนั่นเครื่องลายก็ย่างหาพันมันมันสิเป็นแบบอันใหญ่ค่ะนะ ย่างหาพันมันสิเป็นอันน้อยๆก็ป๊อกก็แป๊กค่ะนะ อีแม่น่ะคนแนะนำไปย่างหกพันน่ะดีกว่า
อืมไปหกกับหก
เออ
อยู่ไสหกพันเถา
ดีๆเออเดี๋ยวไปเลยสิบอก
บ่ได้ไปหาทำแม่หรอบ่
บ่มาทำมันนอนบ่ไปดอก เดี๋ยวสิเสียเงินให้มันบ่ไปดอก
มื้อนี้เฮารอหอบสวรรค์เขายังบ่หอบ เอาต้องไปหอบของก่อนจะแวกมาใหม่
มาแล้วก็สิแวะห้านสิบเก้าอีพี่น้องเอ้ย อันพ่อได้นุ่งโซ่พัวมาเลย
อย่าอย่าแย่ง
โซ่มันก็ต้องซิปอยู่แล้วนะ
อย่าแย่งเสือสีชมพูชนะติ
เออ
ฉันไม้ตาไปอยู่ สีชมพูนะชมพู
เด้อ
ให้เฮา
เอวขา
ตัวยังไงวะ
ซะตัวลายเสือนะไปซื้อเลยนี่นี่
หย่ากันร้านไผ่สิไปหย่ากันมีตัวเดียวตีเขาเจ้าขายนะ
เออ เออซื้อเลย ให้อันตัวได้ลายเสือนะให้เฮาเด้อ
ลายเสือนะวะ ระวังบ่ได้นอน
บ่ได้นอนวะ
เออ
โอ้ยอยากหัวได้บ่แล้ว ตัวลายเสือนะให้ดาวเรื่องหมด เจ้าได้ให้บ่ป่ะเจ้า
ไปออนไลน์แมวก็ได้
ไอ้อ้วนได้เอายังไงอ้วน โอ้ยลูกชายข่อยเด็ดมามามาลืมลืมลืม
เสือพอเนี่ย ใช่ไหมไม่อยู่
แม่ก็จุ่มแต่ลายเสือจนลืมหมดลูก เปิดฟันเองจะลืมลูก
ลองน้ำลายเสือดิ
มีอีหลีได้เขาเห็นอยู่ในลายเสือนะมันมันสิเป็นแหวกนมหน่อยหนึ่งนะเออสิบเก้าพันกีบ
เออมันน้ำแขวนแขวนอย่างนั้นนะ เออ แต่ของนั้น
เฮ้ยให้ข่อยให้ข่อยซื้อแล้วสิบเก้าพันกีบ
เออ
บ่หักบ่ฮอดโตละร้อยบ่ฮอดโตหกสิบซ้ำเอ้ยโตเท่าใดวะประมาณนี้แหละเนาะหกสิบบาท
คะแนนจะซื้อเกินนั่นห้าสิบพัน
ป้าแกหนาสิบัด แต่ซื้อน้ำอื่นมาได้ไปซื้อเสือให้เขาหน่ะบ่ได้
อืม
ไปไปใส่โอ้โหมีเสือหนุ่งปุ้ยเสือมึงเดี๋ยวสิกองถมหัวเลย มันพอไปเผามึงได้ละเสือมึงนะ
เอานะ เสือเต็มตู้หาเสือไปใส่ทางใดก็บ่มี
บ่ได้เซาเมียวมันแบบมันเนาะมันอันนั้นหานะชิวานะนะ
มีปะวะเรียกวะ
เรื่องนี้
เวลาสิไปข้างนอกก็จักสิใส่ตัวใด
อืม
แต่จริงๆก็บ่ได้อึดเสื้อค่ะ
อืม การอะไรเฮาอ่ะ
ซื้อใหม่ไปเรื่อย
เฮาน่ะก็นุ่งเครื่องเปลืองในเฮาน่ะ
ผู้หญิงมักใส่เครื่องใหม่
โอ้ยเท่าบ่มา
โอ้ยไปหามี
เสือแค่ยาวโตละพันกว่าบาทเพราะว่าเสือยืดก็โตสี่ห้าร้อยเท่าบ่มาบัดเฮาผัดเนาะ
เครื่องใหม่
ๆเออ
เสือเมียวห้าสิบบาทร้อยบาทมันต่างกันเอ้ย
อืม ห้าร้อยบาทได้เสือติเกือบเป็น
อืม
หาหกโตสิบโต
เขาว่าเกือบสองพันบัดเมียน่ะร้อยบาทเพราะว่าเจ้าก็คิดเบิ่ง นั่นแหละ
ผู้หญิงเนี่ยมันกระจอกกระแจก
อืมมันกระจอกกระแจกเจ้าเรา
มันผัดราคาถึกได้
บ่ บ่เราผัดเอานักบัดเดียวเราได้ค่ะเราได้เอา
หากผู้ชายแล้วผัดอันผู้ชายเขาโดนๆซื้อเถื่อผัด
ผู้ชายมันบ่มีเครื่องถือได้
อืมมีแต่เครื่องแพง
โดนๆเขาซื้อเถื่อผัดนั่นหนึ่งอีก
บัตร บัตรบัตรตัวถือผับบ่เป็นตะนุ่งของผู้ชายน่ะเจ้าสังเกตเบิ่งโลด
อ่า
อืม
อีซี่เนี่ยใส่พันกว่า
อืมเครื่องเล็กหน่อยไปแต่แพงนี่กระโปรงก็ได้อยากได้ลูกผู้หญิงเลย
เนียมถาเด้อ
บอกกันใกล้ๆเลย
ใช่เนาะ
จังน้อยถ้าจังมากก็ได้
มีวาระสิบเก้านี่วะ
นี่สิบเก้าพันนี้
อ่าอ้าเฮ้ยสาย
เออ
และละสิบเก้า
เดียวเฮ้ย
นี่ตอนนี้
เออบัตรบัตรบัตรสุภาบัตรอันนั้นสุภาพันธ์เนี่ยสิมามาทางนี้แม่นบ่
เฮ้ย
อืม
สุภาเออ
สายเดียวสีบัวนะ
แล้วจะมาแนมตรงนี้นะต้นอะไรห้ามแย่งนะ
ทำแย่ง เจ้าก็ให้เฮาซามือแรงนี่ เฮาบ่มีเสือนุ่งเลยได้มือแรงนี่
เดี๋ยวจะหาลายเสือกับลายแมวให้
บ่ให้กะเฮ้ยสาวเบียวบ่ให้กะอีต้นเฮาซามือแรงนี่นะเฮามีเสือนุ่ง
อยากได้ลูกสาวละที แต่เขาลูกแฝดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ตายแล้ว อืม
จะพอว่าอยู่
อืมพอเสียเดียวเลยลูกแฝด
ตายแล้วเนาะสิมาหัวปีถ่ายเปียวแล้วเปลี่ยนแต่เสือนุ่ง ถึงใจเพิ่นถึงใจเพิ่นเลย
แหละคนมีคู่มีคิงกันได้หันแหละ แต่ผมไม่มีคู่นี่เจ้าก็ยังอยากได้โซ่อยู่ได้บ่ได้
ใครน่ะตี
อุ้ยไข่ก็ได้นี่นะ
ประสาทร้อน
แพงละร้อยบ่
สิเมื่อแวะเอาเสือเจ้าท่านอยู่
ไข่เล่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เสือสิเขาเจ้าฝากมาให้นะ
อ๋อมาท่านเนาะ
เออเฮ้ยเสือยีนตัวนี้งามเลยเฮ้ยเจ้านุ่งตัวสิคือ
โอ้
เฮาน่ะไปซื้อเครื่องเฮาบ่ได้แย่งให้เฮาได้เฮาแย่งให้แต่ผัวเฮาน่ะ
อ่า มีผัวแล้วก็อยากซื้อให้ลูกให้ผัว
บอกประสดแล้ว หอดแล้ว
ใช้หมองหยอดที่ลงกัน
ไอ้อ้วนสิลงน้ำยาอยู่บ่ลูก สิลงน้ำยาอยู่เขาสิไปน้ำพ่อเจ้ายันเราบ่มีหมู่ เดี๋ยวเราสีประสาทขึ้นอีกเนาะน้ำเราแล้วเราบ่มีหมู่เนาะ จะสิลงน้ำยาอยู่บ่น้ำยำอันน้ำเมียวบ่ ฮะ แค่สิห้อยเลยเฮ้ยนี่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  ขี่ไปอีกเลย
เจ้านั่ง
ค่ะขี่ไปอีกหน่อยนึงไกลแล้ว
ต้องบริจือด้วย
ผัวตัวหกพันตัวห้าพันเลย
อ่ากระเป๋าเล่ได้นี่นะ นี่ชาวเมียว อ่าชาวเมียวสี่สิบห้าพัน
โอ้ยกระเป๋าอุ้ย
จะจะแน่น้องข่อยได้ เด้เด้นี่แม่มันเป็นแนวใหญ่เห็นนะแม่กระตานะกันกระตานะเออเขาขึ้นแปดพันเลยแม่กระตานะก็หกพัน
อืม
นี่จอดนี้
กีบอ่ะ จอดข้างนี้ก็ได้อีแม่ลง
นี่ มันบอก
เออนี่นี่นี่มันเครื่องร้ายอันนั้นมันจะเป็นกระเป้งกระป๋องค่ะนะเขายันบ่บ่เจ้าบ่อันนั้นดอก มันเป็นอย่างคือแบบ
ย่างไปเรื่อยแหละไปแล้วกะ
เอาแล้วกันฉันเดาบ่มักกันยังเรื่องไหนก็แล้วกัน
เออ
ทางหน้าก็มีอยู่อยู่หน้าก็บ่อึด หางห่านนี่มันสิคล้ายกว่าห่านนั่นค่ะวะ
อันใด
ห่านน่ะมันเป็นกระโปงกระป๋องน้อยๆ
เอ้ามันคือบ่ออกเลยบัด
เจ้าบ่ได้เปิดเออ
โอ้ยของบ่ได้ปลดล็อก
บุบหลอกไปไหนมันออก ไปแบ่งที่ลงน้ำบ่ไปเด้อ
ลงอยู่ลงย้ำอันอันซะนางอยู่
ว่าว่าลองละ แต่เจ้าเบิ่งบ่กุ้ม
โอ้
ปิดไหม
ยังแบ่ง
วาสนา เงินเขา
พาบอกไก่ไปเปลี่ยนดอกแขวก่อนพี่น้องเอ้ย รอเมื่อตลาดรอเมื่อสวรรค์พี่น้องเอ้ยนี่ พาสามี สามีฉัน ทำไมใจดีจัง หืมเห็นอยู่ลูก อันคือไปใช่ใช่ว่าทีมอยู่ห่านเขาเปียก
บ่นะ
เอ้ยแม่เห็นอยู่แม่เห็นอยู่เดี๋ยวแม่เอาให้ บอกไก่กระดอกเขียวรุดพี่น้อง <laughs> ที่พาไปเปลี่ยนใหม่อีกเลย ไปเตะอยู่เลย
ไปกับไป ส่วน ให้ลูกไปเบิ่ง
ไปอยู่ลูกไปเตะอยู่ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่มีแห่งสุขุสุขคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี
สวัสดีบ้าน